ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมต่อเรือของจีนก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญ โดยจีนมีคำสั่งซื้อและเทคโนโลยีการต่อเรือที่ทันสมัย อยู่ในระดับแนวหน้าของโลก ขณะเดียวกันความสามารถในการแข่งขันในตลาดระหว่างประเทศ เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสี่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลค่าการต่อเรือที่แล้วเสร็จของจีนคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการต่อเรือทั้งหมดทั่วโลก ส่วนปริมาณเรือรวมที่ปรับเทียบแล้ว คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการต่อเรือทั่วโลก เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงสิ้นสุดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ตัวเลขทั้งสองนี้เพิ่มขึ้น แปดจุดหก และ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ผู้ผลิตเรือชั้นนำของจีนยังคงมีศักยภาพในการแข่งขันระดับโลกอย่างต่อเนื่อง โดยมีบริษัทของจีน หก แห่งติดอันดับ หนึ่งในสิบ ของโลก ทั้งในด้านมูลค่าการต่อเรือที่แล้วเสร็จ คำสั่งซื้อใหม่ และปริมาณงานที่กำลังดำเนินการ เรือขุดเจาะมหาสมุทรดรีม ซึ่งออกแบบและสร้างโดยจีนเอง ได้เริ่มให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสามารถขุดเจาะได้ลึกที่สุดถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ถือเป็นความลึกสูงสุดของเรือขุดเจาะในโลกปัจจุบัน